เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาปั่นโลมากันนะครับ เริ่มต้นที่ bid 45 บาทนะครับถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย เอาละครับ 45 บาทนะครับ ไป เอาจัดมาเลยครับ 60ไป30ครับผม ช่วงนี้เป็นช่วงที่โลมาเข้าดีนะครับจัดไป เอาไปอีกที เอาละครับ มาครับ เรามาดูครับว่าเราจะได้ฟันเสือหรือไม่โอ้ยมงกุฎก็มาครับ เอาแล้วครับมงกุฎเอา ตายแล้วอย่างนี้ ไปครับไปแล้วสวยงาม120ครับ มาอีกแล้วครับผม จัดไปอีก จัดไปอีกชุดหนึ่งครับผม เอาแล้วครับ285 บาทครับโอ้โห เกือบได้ free spin ครับ ไปครับ เราไปต่อครับ เอาครับ สุดยอดครับ สุดติงกระดิ่งแมว free spin นะครับ free spin เรามาลุ้นกันดีกว่าครับว่าเราจะได้เท่าไหร่ free spin นะครับ free spin เอาไป โอ้โห ช่วงนี้ช่วงที่โลมาแบบน่าจะแจกนะครับ ใครเล่นช่วงเวลานี้ครับดูทรงแล้วน่าจะรวยครับผม นั่นไง จัดไปอีกหนึ่ง จัดไปอีกครับผมชุดใหญ่ไฟกระพริบ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับผมทำไมไม่เป็นโล่ให้กูเนี่ย สุดยอด 420นะครับผมทุน1,100นะครับ เป็น 1,500แล้วนะ เราเพิ่มอีกเป็น 60นะครับ เรามาดูกัน20 บาท คุ้มไหมเนี่ย ต่อครับ ต่อครับ จัดไป ชุดใหญ่ไปเลยครับ ต่อครับ ไม่มีครับ มา